สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับรายการวันละ Drink กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้นะฮะก็มีเมนูนะครับมานำเสนอทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับผมและเมนูของเราในวันนี้ฮะก็จะทำด้วยเจ้านี้เลยครับ Seasonal Blend ตัวใหม่ของทาง Bluekoff นะครับผม Scarlet นั่นเองนะครับก็เป็น Seasonal Blend นะฮะที่ทำออกมารองรับหน้าร้อนที่กำลังจะมาถึงซึ่งถึงเร็วมากเลยนะเนี่ยกุมภาก็หน้าร้อนซะแล้ว <laughs> ส่วนตัว Tasting Note ของเขานะฮะก็จะมี Rose Red Berry แล้วก็ Nectarine หรือว่าผลไม้ตระกูลพีชนั่นเองครับ เมนูที่ผมจะมาทำกันในวันนี้นั้นนะครับ ก็เป็นเมนูที่ได้แรงบันดาลใจนะฮะมาจากเครื่องดื่มที่ชื่อว่า Pina Colada นั่นเองนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะพอคุ้นเคยกันบ้างนะครับผม และส่วนประกอบหลักของ Pina Colada นั้นนะครับก็คือจะเป็นน้ำสับปะรดนะฮะบวกกับมะพร้าวนั่นเองครับ แล้วมันจะเข้ากับเจ้า Scarlet ตัวนี้อย่างไรได้บ้าง เดี๋ยวมาดูไปด้วยกันเลยครับ เริ่มต้นด้วยกาแฟของเรากันก่อนนะครับ Scarlet Seasonal Blend นั้นนะครับเป็นกาแฟคั่วระดับกลางครับ จึงสามารถทำได้ทั้งเอสเปรสโซ่และก็ฟิลเตอร์นะครับ และวันนี้ผมจะใช้วิธีสกัดแบบ AeroPress ด้วยอัตราส่วน หนึ่งต่อ สี่ ครับ จะได้กาแฟที่ค่อนข้างมีความเข้มข้นนะครับ ส่วนถ้าใครมีเครื่อง Espresso Machine นะฮะก็สกัดช็อตเอสเปรสโซ่ได้เลยครับใส่แยมแคนเบอรี่ลงไปในแก้วเสิร์ฟ ยี่สิบ กรัมนะครับ หรือจะใช้ไซรัปแคนเบอรี่แทนก็ได้ครับ ใส่น้ำสับปะรดลงไปใน shaker แปดสิบมิลลิลิตร นะครับ ไซรัปมะพร้าวอีก ยี่สิบมิลลิลิตร shake กับน้ำแข็งครับ และทำการ double strain ลงแก้วเสิร์ฟครับ และก็ top ด้วยช็อตกาแฟที่เราสกัดไว้นะครับ ตกแต่งด้วยพีชและโรสแมรี่นะครับ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเมนูนี้นะครับมีชื่อว่า Hit the Road นั่นเองนะฮะก็เป็นหนึ่งในเมนูที่ทาง Bluekoff นะฮะได้จัดการแข่งขันภายในกันขึ้นมาครับประกวดเครื่องดื่มกันนะฮะซึ่งผมก็ได้ไปร่วมสนุกด้วยนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ชนะนะครับผมซึ่งนะฮะทุกท่านนะฮะสามารถที่จะชิมเมนู signature ของทาง Bluekoff ได้นะครับกับเจ้าตัวกาแฟ Scarlet ตัวนี้นะฮะได้ที่ร้าน Bob Cool เลยนั่นเองนะครับผมส่วนใครนะฮะที่อยากจะลองชิมเมนูนี้ก็สามารถนะฮะที่จะซื้อเจ้า Scarlet Seasonal Blend ตัวนี้ของทาง Bluekoff นะครับไปลองชงตามวิธีผมดูได้เลยครับว่าออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอาจจะรู้ได้ว่าสาเหตุที่ไม่ชนะคืออะไรนะ <laughs> ซึ่งก็สามารถนะฮะซื้อเจ้า Scarlet Seasonal Blend ตัวนี้ได้ครับทุกช่องทางของทาง Bluekoff นั่นเองครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมกับเมนู Hit the Road ของเรานะครับที่ทำด้วยกาแฟ Scarlet Seasonal Blend ตัวใหม่ของทาง Bluekoff นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะลองไปหาซื้อแล้วก็ชงชิมกันดูได้นะครับผมว่าอร่อยไหมนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมก็ว่าอร่อยนะแต่ก็ ก็แพ้